เจ้าวันนี้โฟกจะเนี่ยมาเนี่ยกุ้งแจ่น้ำปลานะเจ้าตอนนี้กำลังแกะกุ้งกันเอาพี่โฟกหยิบกุ้งมาดูหน่อยสิแกะยังไงลูกมีโซดาครับพี่โฟกจะเดี๋ยวจะเอาเราจะเอาโซดามาล้างกัน ดูวิธีนางการแกะโซดาไปเร็วไปใส่
อืมพอแล้ว
ใช้แค่นี้เหรอ
นะเราต้องใส่โซดาล้างล้างล้างก่อนนะคะวันนี้เชฟโฟกครับล้างรอบสองนะครับล้างรอบสองขยำขยำนะครับจะได้กินขี้มือพี่โฟกนะครับ
กำลังจะพูดเลย
อันนี้เราแช่น้ำโซดารอบที่สามนะคะเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะคะกุ้งจะเปลี่ยนสีได้มานะครับเราจะทำการเรียงกุ้งต่อไป
นี่แบะสนังมันเลย
เอาอ้วนๆมันไว้ข้างใน เอาผอมๆมันออกข้างนอก
ใช่ปะ
เดี๋ยวรอทำน้ำจิ้มราดนะคะเดี๋ยวจะมี
ไปดูอี
อีพีสองนะคะค่อยมาดูตอน
พีสอง
อี พี สองนะคะตามนี้นะคะนะพี่โฟกเรามาดูหน่อยที่เอามาดูนะคะตอนเรามาแกะกุ้งสวยๆนะคะ
ของแม่ไว้ข้างๆ